สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษไมโครซิ่ง นำวางท่อครับผม รอบบ่าย รอบเช้าขุด คอยระวังรถครับ รถพ่วงรถสิบล้อ ขนไม้เยอะครับ รถกระบะ รถกระบะรถมอไซค์นี่ก็ มันเป็นทางหลักนะครับนี่ถนนหลัก ลัดจาก เส้นสองสีไปเส้นไป กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ เป็น ทางหลักของ คล้ายๆทางลัดนั่นแหละลัดหลัก <laughs> ทางลัดแบบหลัก แล้วสวนยางข้างในก็เยอะ ตัดไม้ก็เยอะครับ <coughs> เสียวแบบรถกระบะเนี่ย รถกระบะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยเวลาเราหันตูดออกไปเนี่ย ถ้าเป็นรถใหญ่เขาเบรกนะครับ กระบะกับมอไซค์นี่จะขับเร็วมาก ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือคนแก่นะ ถ้าขับรถกระบะนี่จะเร็วมากครับเส้นนี้เพราะว่า เราคิดว่าเป็นเส้นหลักเลย แต่ว่าความเป็นจริงนะ จะหลักไม่หลักก็ตามนะเห็นรถทำงานเครื่องจักรทำงานก่อสร้างนี่ ก็ควรจะเบานะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วย เอฟ ซี ด้วย <coughs> ถ้า เจอลักษณะนี้นี่ บางทีคนขับ เครื่องจักรนี่เขามองไม่เห็นนะครับ มันไม่รู้จะมองอะไรบ้างครับ ข้างบนก็สายไฟ ข้างล่างก็มีทั้งทั้งต้องระวังช่างด้วย เดี๋ยวโดนช่าง เราทำเครื่องจักรหนักนี่มันต้องระวังนะครับ โดนเบาๆก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยนะ เพราะว่ากำลังรถเนาะ ก็ด้วยน้ำหนักท่อน้ำหนักอุ้งจี เราเหวี่ยงไปเราสวิงไปอย่างนี้นี่ ไม่ธรรมดานะ เหล็กนะครับเนี่ย เราทำงานเราอาจจะกีดขวางจราจรนะ เราอาจจะเป็นคนผิด ตามกฎหมายนะ พูดถึงตามกฎหมายเราอาจจะเป็นคนผิด <coughs> แต่ก็ให้ ผู้สัญจรระมัดระวังด้วยครับ ท่านอาจจะถูกจริง แต่ว่าเสียชีวิตมามันไม่คุ้มกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบว่าขู่ไม่ได้อะไรนะ อย่าดราม่านะครับ ว่าพูดพูดถึงความเป็นจริงนะ ถ้าถ้าพลาดมานี่ เสียชีวิต มันเอาคืนไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมผิด ผมได้เสียค่าปรับหรือว่า ค่าสินไหมอะไรก็แล้วแต่ แต่ชีวิตผมยัง ยังเหลือนะ หรือว่าอาจจะ ประมาทติดคงติดคุกไป แต่ว่าชีวิตผมยังอยู่นะครับ ยังยังมีลมหายใจอยู่นะ แต่ว่าแต่ว่าถูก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 แต่ว่า ตัวเองตายนี่มันไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าแต่ตัวเองถูก ถ้าเกิดว่ามีการสูญเสียขึ้นมานี่มันไม่คุ้มกันเลยนะครับ จะสูญเสียใครก็แล้วแต่ ฝ่ายผมหรือฝ่ายท่าน มันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ ครับ ทางที่ดีระมัดระวัง พวกผมทำงานก็ไม่ได้มาทำแบบตลอดปีตลอดเดือนหรอกครับ ทำเสร็จพวกผมก็ย้ายหนีแล้ว ก็ทนทนเอาหน่อยครับ บางคนก็นักเลงนะ เอารถกระบะมาจอดขวางเนี่ยนี่ตรงที่ผมปู ดินไว้เนี่ยครับ จอดขวางแล้วก็ไม่ยอมมาออกให้ เพราะว่าผมปูไว้เพื่อที่ ให้แมคโครเดินถนนเขาจะได้ไม่ต้องเสียหาย ว่าเราไม่ได้รับทำถนนใหม่นะ วางแต่ท่อครับ แล้วด้วยน้ำหนักรถมันเยอะ ช่าง อบต.เขา ก็บอกก็ปรึกษากันเลยว่าจะทำยังไงถนนเขาจะไม่พัง ตรงคอนกรีตก็ไม่เท่าไหร่ ตรงลาดยางนี่ก็บอก ผมก็เลย เสนอไปว่าเอาดินปู ดินปูแล้วก็เวลา เราทำธุระเสร็จหมดแล้วเราค่อย เอาแมคโครมากวาดกวาด มันก็มีรอยนิดๆหน่อยๆก็ คงไม่เสียหายมาก คงไม่เป็นไร แล้วก็เอารถฉีดน้ำมาล้างถนนออกให้เขาครับ ถ้าเราเดินคอนกรีตโดยตรงเลยรถเรามันก็ กระแทกแข็งๆเนาะ ก็อยาก เดินเดินบนดินมันก็ ดีกว่าครับ ก็ปูบ้างไม่ปูบ้างแหละครับ ให้เสียหายน้อยที่สุด แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งครับ เห็นเราขุดดินอย่างนี้นี่ จะมาขอดินนะ ให้เอาไปเทที่สวนให้หน่อย ที่บ้านให้หน่อย มันก็จะมีครับ มีทุกที่แหละครับ อย่างเทศบาลนะ ขอดินให้ไม่ได้ก็ หาเรื่องเรานะครับ หาเรื่องเราตลอดงาน ขอซื้อแต่ว่ามันซื้อขายกันไม่ได้นะครับ ของหลวง เราก็ต้องหาที่สต็อกไว้แล้วก็เอากลับมากลบคืนนะครับ ถ้าจะเททิ้งเขาก็ให้ไปเทที่ทิ้งที่หลวงนะครับ เขาไม่ได้ให้ซื้อขาย นี่อย่างตรงนี้นี่มันเทได้ครับ เพราะว่ามันเป็นถนนหลวงนะ นี่ฝั่งขวามือนี่พวกผมก็เทไว้ในถนนหลวงนะครับ เขตหลวงอ่ะ เดี๋ยวเวลากบก็มาตักคืนครับ ตักแล้วกบคืน มันให้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าดินมันมันได้ใช้ เออถ้าดินขุดทิ้งเลยก็ยังเพราะว่าเดี๋ยว เอาออกจากหน้างานไป แมคโครต้องเดินไปตามตามไปตักอีกนะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราขุดไม่พอ นี่ครับมันลำบากมาทอยท่อนี้ รถมาส่งท่อก็ ไม่คำนวณเลยครับ ไม่คำนวณเลย สักแต่ว่าส่งให้มันเสร็จเสร็จ ทิ้งไว้ให้สามกองครับ สามกองนี่อยู่ข้างหน้าเกือบหมดเลย อยู่ข้างหน้าหมดเลยนะ ข้างหลังไม่มีท่อนะครับ อยู่ตรงนี้กองหนึ่งก็ข้างถนนสองกอง สองกองก็ติดติดกันอยู่นั่นแหละครับ แต่ที่เราจะใช้จริงๆนู่นข้างในตรงนี้ ไม่หาที่วางให้เราเลยครับ สักแต่ว่าจะส่งก็ ไม่รู้จะรีบ ไปไหนครับ ไม่ได้ให้แบกลงหรอกท่อนี่ก็ใช้เครนเลยยกลง ใช้เงียบเลยยกลง มาก็ขยับไปอีกสักหน่อย นี่แมคโครเดินกี่รอบแล้วครับ มาทอยท่อนี่ เกือบจะถึงสิบรอบแล้วนะครับเนี่ย เราเดินบ่อยๆถนนเขามันก็เสียหายโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ รถเรามันก็สึกหรอไป ล้อเลอร์จะแตกหมดแล้วครับ ตอนอยู่เทศบาลเดินแต่บนคอนกรีตนี่แตกไปไม่รู้กี่ลูก น้ำมันไหลครับ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่เลยเนี่ย ไหลลูกใหม่ไปเรื่อย ลูกเก่าหมดแล้วก็ไหลลูกใหม่ ตัวห้อยก็มีแล้วครับเพราะว่าเดินแต่ดินแข็ง ไม่ใช่ดินแข็งนะเดินบนปูนเลยเนาะ ให้พี่ช่างเขาดูช่วยครับ รถ ดูคนเดียวไม่ไหวครับ บางครั้งมันก็เบลอไปแล้วนะ รู้ตอนนี้อยู่ตรงสายไฟหรือเปล่าอะไรก็งงไปหมดนะ ก็ต้องจอดรถก่อน จอดรถลงมาดูก่อน เพราะว่ามันงงนะครับ ไม่รู้จะระวังอะไรบ้าง บางช่วง ก็ตอนนี้อยู่สายไฟอยู่บนหัวหรือเปล่า ก็งงในทีนี้ระแวง ก็บางครั้งก็เห็นเงารถตัวเองนี่แหละสวิงก็คิดว่าเป็นรถกระบะวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ข้างๆก็ จอดนะครับทีนี้ นี่นะครับมันต้องระวัง ระวังไประวังมาตัวเองกลายเป็นหลอนไปแล้ว มันไม่เหมือนตักดินอยู่กลางทุ่งนะครับ สวิงไปฝั่งไหนก็ได้ ตรงที่มีต้นไม้สวิงไปนี่ก็โดนต้นไม้ ไปนู่นก็โดนสายไฟอะไรประมาณนี้ น้ำมันก็ จะพอหรือเปล่าวันนี้นี่ ทำงานสี่วัน เอาน้ำมันมาเติมให้สามแกลลอนครับ แค่คำนวณยังไง ไฟแดงตั้งแต่ ไฟเตือนน้ำมันตั้งแต่สี่โมงเช้าแล้วครับ ผมก็ทำงานมาตลอด วันนี้จะรอดไหมเนาะ วางท่อเสร็จไหมเนาะ อ่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ